เครื่องซักผ้าชาร์ปฝาหน้านะครับ เป็นรุ่น อี เอส เอฟ ดับเบิลยู แปดหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ อาการของมันคือ ไม่สามารถที่จะเดนน้ำออกได้นะครับ พอเดนน้ำออกไม่ได้แล้วเนี่ย สักพักหนึ่งมันจะขึ้น อี หนึ่งสอง นะครับ อี หนึ่งสอง หมายความว่าตัวมอเตอร์ปั๊มเดนนะครับผมมีปัญหาครับ อาจจะมีเศษ ต่างๆเข้าไปติดใน มอเตอร์เดนนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเจอมอเตอร์เดนเสียเลยนะครับรุ่นนี้ ส่วนมากก็จะมี สิ่งเศษวัสดุต่างๆเข้าไปอุดตัน ในท่อน้ำทิ้งมันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ขึ้นถ้าขึ้น E โค้ดนี้นะครับ ให้เราใช้ไขควงปากแบนเล็กๆนะครับ หรือว่าไขควงวัดไฟปากแบนเล็กๆก็ได้นะครับ งัดออกมาอย่างนี้ครับ พอ งัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวสายยางสี ดำๆก็จะมีจุกสีน้ำเงินปิดอยู่นะครับ ตัวนี้ผมทดสอบเอาน้ำเข้านะครับ พอเอาน้ำเข้าแล้ว เวลา น้ำเข้าเสร็จ ผมก็จะปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเสร็จก็ on on เสร็จแล้วก็ปรับ ตัวจอยมาที่ปั่นแห้งนะครับ พอปรับมาที่ปั่นแห้งเสร็จแล้วกดสตาร์ทนะครับ พอกดสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะ drain ออกได้ อันนี้น้ำ drain ออกไม่ได้นะครับ พอน้ำ drain ออกไม่ได้มันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นนะครับ หมุนอยู่อย่างนั้นนะครับผมในขณะที่มันปั่นแห้งนะครับ มันจะได้ยินเสียงมอเตอร์ drain ด้วยนะครับ แต่เครื่องนี้ไม่ได้ยินเลยนะครับ หมุนอย่างเดียว วิธีการก็คือให้ปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ หากะละมังมาสักใบหนึ่งนะครับแล้วเปิดน้ำตรงฉุกเฉินนะครับ ท่อยางสีดำนะครับ สามารถที่จะเปิดตรงนั้นได้นะครับ เปิดรองกะละมังให้น้ำในเครื่องออกให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำออกไม่หมดเวลาเราเปิดวาล์วตรงกลมๆ น้ำก็จะเต็มพื้นบ้านนะครับ ให้หากะละมังมาลอง ไว้ก่อน ลองจนออกหมดนะครับ ปล่อยไว้งั้นนะครับผม นี่ครับวิธีการ ต้องปล่อยน้ำออกในถังออกให้หมดก่อน เพราะว่า น้ำมันขังอยู่ไม่สามารถที่เดนออกได้ พอปล่อยน้ำออกเสร็จแล้วนะครับ ให้หมุน ฝาสีขาวนะครับ เป็นวาล์วครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาให้หมุนออกมาเลยครับ แล้วดูว่ามันมีสิ่งสกปรกอะไรหรือเปล่านะครับ ให้ไฟส่องดูหรือว่าให้ก้มส่องดู นี่ครับ น้ำมันก็จะไหลออกมาทางนี้นะครับ ปล่อยเพื่อให้น้ำไหลออกมาหมด เมื่อกี้นี้เปิดในกระมังมันจะไหลออกไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเอามือล้วงเข้าไปนะครับ ล้วงเข้าไปดูว่ามันมีอะไรเข้าไปติดตรงใบพัดไหม เราจะสังเกตมองเห็นตัวปั๊มเดนนะครับ ที่มีใบพัดก็จะหมุนออกมาได้ คือตัวนี้ครับล้วงออกมาแล้วครับ เจอแบงค์ครับผม เจอเป็น แบงค์เข้าไปติดที่ใบพัดนะครับ ใบพัดก็ไม่สามารถที่จะหมุนได้ หรือว่าเป็นสิ่งสกปรก อย่างอื่นก็เป็นได้ผมเคยเจอครับเป็นเหรียญเป็นจิ๊บปักผมเป็นกระดุม เป็น กระดุมเล็กๆนะครับที่เข้าไปติดนะครับ ให้ส่องดูนะครับเนี่ยครับให้ไขควง แย่ดูนะครับ แยงเข้าไปดูนะครับ แยงดูว่ามันมีอะไรติดไหมเรามือล้วงเข้าไปนะครับ ถอดปลั๊กก่อนก็ได้นะครับผม พอล้วงเข้าไปดูเสร็จถ้ามีวัสดุแล้วก็ให้ดึงออกมาพอดึงออกมาเสร็จให้ไปกดที่ปั่นแห้งนะครับให้เปิดเครื่อง แล้วหมุนไปที่ปั่นแห้งแล้วกดสตาร์ทดูนะครับ กดสตาร์ทดูว่าตัวเนี่ยครับปั๊มตัวนั้นมันหมุนไหมครับผม เป็น เป็นปั๊มนะครับมันจะเป็นใบพัดมันหมุนไหม ถ้ามี อะไรเข้าไปขัดมันไว้หรือว่าอุดตันมันไว้มันไม่สามารถที่หมุนได้พอหมุนไม่ได้เสร็จเนี่ย มันก็ดูดน้ำออกจากตัวเครื่องไม่ได้ แล้วสักพักหนึ่งก็ขึ้น error อย่างที่เห็นนะครับเป็น อี สิบสอง นี่ครับวิธีแก้ไขครับง่ายนิดเดียวครับสามารถทำเองได้ครับ เปิดตัวนี้ออกมาเนี่ยครับมันก็จะเห็นเป็น ใบพัดมอเตอร์นะเป็นปั๊มเดนนะครับเป็นใบพัดสีขาว เวลาเรากดปั่นแห้งตัวนี้ต้องหมุนนะครับนี่ครับ สังเกตดูดีๆนะครับมันจะเป็นตัวนั้นนะครับผม อันนี้ผมมันยังไม่หมุนเนาะ มันก็จะอยู่เฉยๆนะครับ เวลาสักพักหนึ่งเรากดปั่นแห้งมันถึงจะหมุนครับ หมุนตัวนี้ตัวใบพัดก็จะปั๊มน้ำออกไปนะครับ ต้อง ดูดีๆว่ามีอะไรเข้าไปติดขัดนี่ครับมันจะหมุนอย่างนี้ครับ ปกติมันต้องหมุนนี่ครับเวลาเรากดปั่นแห้ง ตัวปั๊มต้องหมุนแบบนี้นะครับสังเกตดูดีๆครับ นี่ครับพอหมุนเสร็จมันก็จะปั๊มน้ำออกมาพอเอาสิ่งสกปรกออกมาแล้วนะครับ เศษอะไรต่างๆที่มันอุดตันให้ดึงออกมาพอดึงออกมาเสร็จแล้ว ก็ให้ปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ พอปิดเข้าไปเหมือนเดิมก็ให้ลองเอา เปิดเครื่องแล้วกดสตาร์ทน้ำก็จะเข้าเครื่อง พอน้ำเข้าเครื่องสักพักหนึ่งนะครับให้ปิดเครื่องเลย แล้วก็เปิดเครื่องใหม่แล้วก็ปรับไปที่สปินนะครับ แล้วกดสตาร์ทแล้วมันจะดูดน้ำออกได้ไหมนะครับ สามารถทำเองได้ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ